ต่อไปข้อ 22 ครับ โจทย์บอกว่า ให้ T1 และ T2 เนี่ยเป็นแรงตึงในเส้นเชือกเส้นล่างและเส้นบนในรูปตามลำดับ โอเคนะครับ อัตราส่วนของ T2 ต่อ T1 ขณะที่มวลแต่ละก้อนมีอัตราเร่ง A ทิศพุ่งขึ้นตามแนวดิ่งจะเป็นนะครับ ก็มีตัวเลือกมาให้ หลักการก็คือเราจะมองเป็นระบบไปก่อนนะครับ มองเป็นก้อนเดียวกันไปก่อน เสมือนกับว่านะครับ มวล2ก้อนรวมกัน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองมวลรวมกัน ก็จะเหลือแรงเฉพาะ T1 เท่านั้นในตอนแรกนะครับ แล้วก็มีแรงลงก็จะเป็น มวล2ก้อนรวมกันก็เป็น m1 บวกกับ m2 ทั้งหมดคูณด้วย g ข้อนี้เขาให้ ความเร่งทิศขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถเขียนสมการการเคลื่อนที่นะครับจากกฎข้อ 2 นะครับ เนื่องจากว่า A ทิศขึ้นแสดงว่า T ชนะใช่ไหม ก็จะกลายเป็น T1 ลบ M1 บวกกับ M2 ทั้งหมดคูณด้วย G เท่ากับ มวลรวมกันครับ M1 บวกกับ M2 คูณด้วย A ผมตั้งเป็นสมการ 1 ต่อไปเราก็จะมาหา T2 ทีนี้ T2 นะครับ T2 ก็มองที่ก้อนล่างก็ได้ เพราะ T2 นั้น จะเกี่ยวข้องกับ M1 นะครับ แล้วก็ M2 ครับแต่นี้ผมจะเลือกเพื่อความง่ายผมจะเลือกมองที่ก้อน M2 ครับ ก้อนล่างนั่นเอง เพราะถ้าเกิดมองก้อนล่าง นะครับ ก็จะมีแรง T2 ขึ้นถูกไหมครับ แรง T2 ขึ้น อันนี้มวล M2 ก็จะมีน้ำหนักของ M2 ลงมา ก็เป็น M2G นี่ A ขึ้น งั้น ถ้าเรามองเฉพาะ M2 นะครับ เนื่องจาก A ทิศขึ้นใช่ไหมแสดงว่า T2 ชนะแรง M2G ครับ ได้อีกเป็น T2 ลบ M2G เท่ากับ M2A นะ เป็นสมการที่ 2 เพราะฉะนั้น ผมก็จะ หาอัตราส่วนได้นะครับ ต้องมีการจัดสมการใหม่ จากสมการ2เนี่ยผมเขียนสมัยนะครับ ผมเขียนสมการ2ใหม่เป็น t2 เท่ากับ m2a บวกกับ m2g ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็ดึงตัวร่วมออกมาคือ m2 นั่นเอง m2 แล้วก็ a บวกกับ g ถูกไหมครับ a บวกกับ g ต่อไปจากสมการ 1 ผมก็เขียน ใหม่เป็น t1 เท่ากับตัวนี้ตั้งถูกไหมครับ แล้วก็ ย้ายเทอมนี้มาบวก แล้วดึงตัวร่วมครับ ทีนี้ผมจะดึงตัวร่วมก็ได้เป็น m1 บวกกับ m2 ใช่ไหม แล้ว ไส้ในนะครับจะเหลืออะไรบ้างเดี๋ยวขอลบนี้ก่อน นึกออกนะครับ อาจจะต้องไปนั่งทำเองนะ เพราะว่าพื้นที่ผมไม่พอละ t1 เท่ากับ m1 m2 ไส้ในก็จะเป็น a บวก g นี่ผมตั้งเป็นสมการ 3 สมการ 4 ถูกไหมครับ และนี้โจทย์ให้เราหา t2 ต่อ t1 นะครับ ก็คือสมการ 3 หารด้วยสมการ 4 แล้วจะมีเทอม a บวก g เนี่ยตัดกันหมด มันก็จะเป็นอัตราส่วนของ m2 หารด้วย m1 บวกกับ m2 นั่นเองก็ตอบข้อ 3 เลย โอเคนะครับ